สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอลลี่แลนจี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนเดินทางไปที่อีเวนต์อีเวนต์หนึ่งซึ่งนี้เป็นอีเวนต์การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชื่อว่า World SBK นะคะ คือเป็นการแข่งชิงแชมป์โลก วันนี้เราก็จะเดินทางออกนอกเมลเบิร์น location ของเราก็คือ Phillip Island นะคะทุกคนก็คือใช้เวลาในการเดินทางประมาณ1ชั่วโมง40 นาทีทุกคนก็วันนี้คือแอร์ก็คือเช่ารถไปแล้วคือแอปที่แอร์ใช้คือเป็น Uber Car Share นะทุกคนก็ไปกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมง43นะทุกคนกำลังเริ่มออกเดินทาง สายจนได้นะคะทุกคน
What's up? It's Dua Lipa. This is my fresh hit.
ถึงสนามแล้วทุกคนคนเยอะมาก
Jonathan Rea, he runs him off the circuit, and Jonathan Rea's going to drop out of the top 9. Lowe's very aggressive. Danilo Petrucci has been given a one-place penalty for this attempted pass. Picking up where he left off.
ทุกคนเราเข้ามาในพื้นที่แข่งสนามจริงๆแล้ว ตื่นเต้นอะ
So here we are, lined up for our second race. Our top three ready. Top three. JJ Nauhaus, Tom Bramich, Ollie Simpson on the front row.
Yamaha from Ducati. As it comes on to turn 12, that's where.
Ali.
ทุกคนได้ผู้ชนะแล้ว
I got a good start, then I got pushed around basically. I was like a little baby, so I thought, oh, I've got to get my elbows out and show them that I'm not a little baby. I'll give it back if you're going to feed me a wheel. So no, it was great. I had to really work hard for that one.
The stars, because they are. So everybody sitting down, stand up. Come on, we're going to put these pictures all over the world. So let's just show.
ทุกคนตอนนี้5:30แล้วตอนนี้เพิ่งออกมาจากงาน motorbike Oh my god เวลาดูคือเสียงแหบไปหมดแล้วเชียร์เสียงแหบไปหมดแล้วทุกคนเพราะว่า เสียวมากตอนที่แบบมันล้มหรือว่าอะไรเงี้ยตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จุดชมวิวของ Phillip Island นะทุกคนก็
Scratch resistant and UV coatings.
จะโชว์ให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง
200
กลับมาถึงบ้านตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ จริงๆแล้วว่าแอมไม่ถนัดกับการถ่าย vlog หรือว่าถ่าย outside มากเท่าไหร่เพราะว่าอุปกรณ์มันยังไม่ครบแล้วทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบว่าเก็บภาพมาได้ไม่หมด แล้วก็ตอนที่แบบชมงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ต่อไปก็คิดว่าจะหาอุปกรณ์มาเพิ่ม แล้วก็ทำให้วิดีโอมันถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีกว่านี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ไปแล้ว บาย